ดูดวงชาวราศีมังกร ยักษ์ร้องโห ชาติที่แล้วเคยกินคุณหรือยังไง ถึงตามล้างตามผลาญตามไม่เลิก ชาวราศีมังกรโดนจัดหนักจัดเต็ม สงสัยชาติที่แล้วไปกินเขาไว้ ครับผม เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านจะเป็นยังไง ตกตำแหน่ง Wheel of Fortune แบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมแล้ว เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นในเมื่อราชสีห์มานอนซบตักดวงชะตาของท่านก็ตกตำแหน่งม้าพยอง กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันไฮเปอร์เพนมันเกิดขึ้นในโชคชะตา เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง Temperance มันเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงแบบนี้ต้องยืนหยัดต่อสู้เต็มกำลังอย่าท้อถอย การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีไม่เป็นรองใครแน่นอนเขาเรียกว่าไม่จนกว่าใคร ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาจะเปิดพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ด้วยโอกาสทองโอกาสมีบุญกุศลวาสนาเข้ามาปีศาจหมู่มารนางมารร้ายเข้ามากลั่นแกล้ง ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย ในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงพระราชาแห่งเหรียญจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน เพราะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้ายเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาเหี่ยวตกตำแหน่งเดอะซันเอง ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค ถึงเวลาไขก็ฉุดท่านไม่อยู่จะเจริญรุ่งเรืองเป็นเศรษฐีเงินล้าน จะรวยเลยรวยต่อแต่นี้ไปถึงแม้มีดดาบจะปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาอย่าไปกลัวเทวดาฟ้าดินก็ฉุดท่านไม่อยู่ การที่ไทยบางคนเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าส่งมอบดวงแก้วมณีมาสู่ตัวท่านก็คือสมบัติโลกมนุษย์ ท่านจงเอาไปใช้ นะผมเอามาใช้นะผมใช้ให้เป็นใช้ให้ไว นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านอัศวินขี่ม้าถือเหรียญจะนำพาซึ่งความประสมเร็จ นั้นปู่ฤาษีจะส่องแสงสว่างให้แก่ท่านท่านจะได้เห็นได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้นะผมรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ราศีมังกรเป็นราศีที่มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยาน และมีวินัยสูงในเดือนนี้ดวงชะตาของชาวราศีมังกร จะมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในหลายด้านทั้งการงานการเงินการเรียนและการค้าขายมาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีมังกรจะพบกับความท้าทายและโอกาสใหม่ๆ ในการทำงานดาวอังคารที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะเพิ่มพลัง และแรงผลักดันในการทำงานทำให้คุณมีความกระตือรือร้น และพร้อมที่จะเผชิญกับงานที่ยากลำบาก โปรเจกต์สำคัญ คุณอาจได้รับมอบหมายให้ดูแลโปรเจกต์สำคัญ ที่จะส่งผลต่อความก้าวหน้า ในอาชีพของคุณใช้ความสามารถในการวางแผนและจัดการของคุณให้เต็มที่การทำงานอย่างมีระบบ และมีประสิทธิภาพจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ การเจรจาต่อรอง ทักษะการเจรจาต่อรองของคุณจะถูกทดสอบอย่ากลัวที่จะแสดงจุดยืนของตัวเองแต่ก็ควรรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ด้วยการหาจุดสมดุลระหว่างความต้องการของคุณและของผู้อื่น จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด โอกาสการเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสสูงที่คุณจะได้รับการพิจารณาเลื่อนตำแหน่งแสดงศักยภาพของคุณให้เต็มที่ และอย่าลังเลที่จะรับความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นการแสดงความเป็นผู้นำ และความสามารถในการแก้ปัญหาจะเป็นกุญแจสำคัญ ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน การทำงานเป็นทีมจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้มากขึ้น พยายามเป็นผู้ฟังที่ดีและให้ความร่วมมือในทุกโอกาส อย่างไรก็ตามระวังความเครียดที่อาจเกิดขึ้นจากการทำงานหนักเกินไปพยายามหาสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัวการพักผ่อน ที่เพียงพอจะช่วยให้คุณมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นอย่าลืมดูแลสุขภาพกายและใจควบคู่ไปกับการทำงานด้วย ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีมังกรในเดือนนี้ จะมีความผันผวนแต่โดยรวมแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านการเงินของคุณจะนำมาซึ่งโอกาสทางการเงิน ที่น่าสนใจ รายได้เพิ่มขึ้นมีโอกาสที่คุณจะได้รับรายได้เพิ่มขึ้นอาจมาจากการเลื่อนตำแหน่งโบนัส หรือรายได้เสริมจากงานพิเศษอย่างไรก็ตามควรใช้เงินอย่างระมัดระวังและมีแผน การลงทุนเป็นช่วงเวลาที่ดีในการพิจารณาการลงทุนระยะยาวแต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือกองทุนรวมอาจให้ผลตอบแทนที่ดีในอนาคต การวางแผนการเงินใช้เวลานี้ในการทบทวนและปรับปรุงแผนการเงินของคุณการวางแผนที่ดีจะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้เร็วขึ้นพิจารณาการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการเงินเพื่อวางแผนระยะยาว ค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด ระวังค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดที่อาจเกิดขึ้น ควรมีเงินสำรองไว้สำหรับกรณีฉุกเฉินการมีกองทุนฉุกเฉินจะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นคงทางการเงินมากขึ้น การประหยัด แม้จะมีรายได้เพิ่มขึ้นแต่อย่าลืม ที่จะประหยัดและออมเงินไว้สำหรับอนาคต การตั้งเป้าหมายการออมที่ชัดเจน และทำตามอย่างสม่ำเสมอจะช่วยสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ความระมัดระวังและการวางแผนที่ดีจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพในเดือนนี้อย่าลืมว่าความมั่นคงทางการเงินเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชาวราศีมังกร ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีมังกรที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ท้าทายแต่ก็มีโอกาสที่ดีในการพัฒนาตนเองดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีของคุณจะช่วยเสริมสร้างวินัยและความมุ่งมั่นในการเรียน การเรียนรู้ใหม่ คุณอาจพบกับหัวข้อการเรียนใหม่ๆ ที่ท้าทายอย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่คุ้นเคยการเปิดใจเรียนรู้จะช่วยขยายขอบเขตความรู้ของคุณพยายามมองหาวิธีการเรียนรู้ที่เหมาะกับตัวคุณเอง เพื่อให้เข้าใจเนื้อหาได้ดียิ่งขึ้น การจัดการเวลาทักษะการจัดการเวลาของคุณจะถูกทดสอบพยายามสร้างตารางเวลาที่สมดุลระหว่างการเรียนการพักผ่อนและกิจกรรมอื่นๆ การใช้เทคนิคการจัดการเวลาเช่นเทคนิคโพโมโดรอาจช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนของคุณ การทำงานกลุ่ม คุณอาจได้รับมอบหมายให้ทำงานกลุ่มที่สำคัญ ใช้ความสามารถในการเป็นผู้นำ และการทำงานร่วมกับผู้อื่นให้เกิดประโยชน์สูงสุด การแบ่งงานอย่างเหมาะสม และการสื่อสารที่ชัดเจน จะช่วยให้งานกลุ่มประสบความสำเร็จ การสอบและการประเมินผล มีแนวโน้มที่ดีในการสอบและการประเมินผลแต่อย่าประมาท ให้เตรียมตัวอย่างดี และทำความเข้าใจเนื้อหาอย่างลึกซึ้งการทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ และการทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติม จะช่วยเสริมความมั่นใจในการสอบ โอกาสทางการศึกษา อาจมีโอกาสในการศึกษาต่อทุนการศึกษาหรือโครงการแลกเปลี่ยน ที่น่าสนใจให้เปิดตาเปิดใจรับข้อมูล และพิจารณาอย่างรอบคอบการเข้าร่วมกิจกรรมนอกหลักสูตร หรือการฝึกงานอาจเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้กับคุณ การมีวินัยและความมุ่งมั่นจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในการเรียนของคุณในเดือนนี้อย่าลืมที่จะให้รางวัลตัวเองเมื่อบรรลุเป้าหมายทางการศึกษาการพักผ่อนที่เพียงพอและการดูแลสุขภาพจิตก็เป็นสิ่งสำคัญ ที่ไม่ควรมองข้าม ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีมังกรที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีโอกาสทางธุรกิจมากมายแต่ก็มีความท้าทายที่ต้องระมัดระวัง แนวโน้มยอดขายโดยรวมมีแนวโน้มที่ดี โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนอาจมีการเพิ่มขึ้นของลูกค้าใหม่ หรือการกลับมาของลูกค้าเก่า ใช้โอกาสนี้ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าเพื่อการซื้อซ้ำในอนาคต การตลาดออนไลน์ ให้ความสำคัญกับการตลาดออนไลน์มากขึ้น การใช้สื่อสังคมออนไลน์ และแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซอย่างชาญฉลาด จะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมากพิจารณาการลงทุนในการโฆษณาออนไลน์ หรือการปรับปรุงเว็บไซต์ของคุณ ด้านความรักของคนมีคู่ สำหรับชาวราศีมังกรที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะส่งผลให้บรรยากาศความรักอบอุ่นและหวานชื่นมากขึ้น การสื่อสาร เดือนนี้เป็นโอกาสดีในการพูดคุยเรื่องสำคัญที่อาจถูกเลื่อนมานานการสื่อสารอย่างเปิดใจและจริงใจจะช่วยให้คุณและคู่รักเข้าใจกันมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึกความคาดหวังหรือแผนอนาคตร่วมกัน กิจกรรมร่วมกัน ลองวางแผนทำกิจใหม่ๆร่วมกันเช่นการเรียนคอร์สทำอาหารการออกกำลังกายด้วยกันหรือการวางแผนท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดการใช้เวลาร่วมกันในรูปแบบใหม่ จะช่วยเติมความสดใสให้กับความสัมพันธ์ ความเข้าใจ อาจมีช่วงที่ความเห็นไม่ตรงกันบ้างแต่ด้วยความอดทนและความเข้าใจคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้พยายามมองมุมของอีกฝ่ายและหาทางออกร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ การแสดงความรักแม้ว่าชาวราศีมังกรจะไม่ค่อยแสดงออกทางอารมณ์มากนัก แต่ในเดือนนี้ควรพยายามแสดงความรักและความห่วงใยให้คู่รักรับรู้มากขึ้น เช่นการกล่าวคำชื่นชม การให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆหรือการสัมผัสอย่างอ่อนโยน การวางแผนอนาคตเป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุยถึงเป้าหมายระยะยาวร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งงานการมีบุตร หรือการวางแผนการเงินร่วมกันการมีเป้าหมายร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้งานหรือความรับผิดชอบอื่นๆมาบั่นทอนเวลาที่มีให้กับคนรักพยายามสร้างสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและหน้าที่การงาน เพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน ด้านความรักของคนโสด สำหรับชาวราศีมังกรที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านความรักของคุณจะเพิ่มเสน่ห์ และความมั่นใจให้กับคุณ โอกาสใหม่ คุณอาจได้พบกับคนที่น่าสนใจผ่านการทำงาน การเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม หรือแม้แต่ผ่านแอปพลิเคชันหาคู่เปิดใจให้กว้าง และอย่ากลัวที่จะทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ ความมั่นใจ เสน่ห์ของคุณจะเพิ่มขึ้นในเดือนนี้ใช้โอกาสนี้ในการแสดงออกถึงความเป็นตัวของตัวเอง และความมั่นใจอย่ากลัวที่จะเข้าหาคนที่คุณสนใจ การเรียนรู้จากอดีต หากคุณเคยมีประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีในอดีต ใช้เวลานี้ในการทบทวน และเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้น เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับความสัมพันธ์ใหม่ที่ดีกว่า ความชัดเจนในสิ่งที่ต้องการ ก่อนที่จะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ ให้คิดให้ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ความชัดเจนนี้จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงความสับสน และความผิดหวังในอนาคต การพัฒนาตนเอง ใช้เวลาในการพัฒนาตนเองทั้งด้านร่างกาย และจิตใจ การมีความสุขกับตัวเองจะทำให้คุณพร้อมสำหรับความรักที่จะเข้ามาในชีวิต ความอดทน แม้ว่าจะมีโอกาสพบเจอคนใหม่ๆ แต่อย่าเร่งรีบเข้าสู่ความสัมพันธ์ ให้เวลาในการทำความรู้จัก และสร้างความสัมพันธ์อย่างค่อยเป็นค่อยไป การรักษาสมดุล แม้จะตื่นเต้นกับโอกาสใหม่ๆ ในความรักแต่อย่าลืมให้ความสำคัญกับด้านอื่นๆ ของชีวิตด้วยเช่นการงานครอบครัวและเพื่อนฝูง สำหรับคนโสดที่ยังไม่พร้อมเปิดใจการใช้เวลากับตัวเอง และทำในสิ่งที่รักจะช่วยพัฒนาตนเอง และเพิ่มเสน่ห์ให้กับคุณได้ไม่ต้องกังวลหากยังไม่เจอคนที่ใช่เพราะทุกอย่างมีจังหวะเวลาของมันเสมอ สรุป เดือนเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและการเติบโตในด้านความรักสำหรับชาวราศีมังกร ทั้งคนมีคู่และคนโสดต่างมีโอกาส ได้พัฒนาความสัมพันธ์ และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เกี่ยวกับตนเองและผู้อื่น สิ่งสำคัญคือการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการให้เวลากับความสัมพันธ์ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดจงเชื่อมั่นในตัวเอง และเปิดรับโอกาสที่จะเข้ามาความรักที่แท้จริง และยั่งยืนเกิดขึ้นได้จากความเข้าใจการเคารพ ซึ่งกันและกัน และการเติบโตไปด้วยกัน ขอให้ชาวราศีมังกรทุกคนพบกับความรักที่สมบูรณ์แบบ และความสุขในชีวิตคู่ตลอดเดือนนี้และตลอดไป